ตอนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับช่องไนท์กัน และในคลิปนี้เราจะมาเล่น minecraftเอาชีวิตรอด EP ที่ 19 กันแล้วนะครับผม นะเอาชีวิตรอด Minecraft ครับนะ EP 19 กัน นะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค โอ้โหแหละ ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาเก็บ ฐานแอสซาลโต ตัวอะไรมาตายหน้าบ้านเนี่ย โอเค อ้าว ไหนลองดูข้อมูลหน่อยสิ เอาแล้วยังใส่น้ำไม่พอ EP ที่เราใส่น้ำไปนึกว่าพอแต่ที่แท้ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะ จะมาทำกัน เอาตอนนี้มัน เดี๋ยวน้ำเข้ากระจกแล้วกันจะได้เท่ๆหน่อย เดี๋ยว ตัวนี้นะ คือห้องปุญญา เอ้ไม่ใช่มันคือห้องเอ็มชานะ ตัวนี้นะ ผมจะปูให้เป็นแผ่น กระจกเลย มันมองยากนิดนึงเพราะเขากระจกมันใสมาก วางฐานแล้ว เราให้เต็ม โอ้ได้แล้วโอเคตรงนี้อุดหมดแล้ว กดตรงนี้ โอเค เพื่อให้ความสุขของเรามันเป็นหนึ่งบอส บุกกระจกตรงนี้ ทุบบอสขึ้นมาข้างบนหน่อย โอเคโอ้ เอาไม้มาปูหน่อย โอเค มาโผล่ที่นี่เลย บ้านวิลเลจเจอร์ที่ผมได้สร้างมาเองเลย และในวันนี้ ผมสร้างเสร็จแล้ว ผมจะมาต่อทานเป็น Nether กัน มันจะเป็นไงมั่นไปดูกันไป เดี๋ยวขอดูเอา เข้าไปเลย โอเค โอเคโอ้ มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันต้องโผล่มาตรงนี้มันโผล่มาตรงนี้ได้ไงน่ะ ฮะ คราวที่แล้วแก๊สมาระเบิดไปเนี่ย แตกเลย ประตูแตกโอ้โห เข้าไปทีสิ แก๊สมันทำประตูแตกนะ ทำประตูแตกทำไม ในสมัยนี้มันทำประตูแตกเลย น่าเดี๋ยวผมจะเสร็จของดีนะ ในวันนี้นะ ผมจะมา นี่ผมจะมาเล่นบอสสามมิติพวกนี้กัน มันสามมิติไงเนี่ย มันเป็นของปกติแค่นั้น แล้วมันสามมิติตรงไหนไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ ขอดูวงจร วานบอลนี้ตัวนี้ได้ไหม โอ้ หมดหาอยู่ ได้ไหมเนี่ย โอเค จะไปเล่นบอสอันตรายพวกนั้นเลย วอร์เดนมาเกิดไหมฮะ ในเนเธอร์ได้ไหม มาดูหน่อย ทดสอบหน่อย อ๋อก็เกิดได้แล้วมันยืนบนไหนเนี่ย ไว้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 โอ้ เฮ้ย วอร์เดนลอยลาวาได้ด้วยโอ้วอร์เดนสมัยเมื่อ วอร์เดนสมัยใหม่ลอยลาวาได้ด้วย ไหนลองทดสอบวงจรอีกรอบดูสิ ในวันนี้ผมจะมาสร้าง Ancient City กัน Ancient City ที่มันมีบอสพวกนี้ Ancient City วู้ เดี๋ยวมาดูกัน Ancient City สร้างในหมู่บ้านนี้เลย โอ้ หมู่บ้านที่ไม่ได้มานาน เดี๋ยว นี่ วันนี้ให้เยอะๆ ผมจะเอาบอสเลเอสพีมา จะเอา นี่ ให้ถ้าแบบไหน เลเวลไม่เยอะ เอาตัวอะไรที่ FP มันเยอะๆดี วัวดีกว่า โอ้ยวัวมันหนี เราเป็นมันแรงไม่พอ นี่เอาเลเวลของวัวมา แล้วผมก็จะมีนี้ด้วย นี่วานให้เยอะๆเลย ให้ นี่ให้เอาเยอะๆ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะได้สู้กับวอร์เดน นะ แต่ผมไม่ได้สู้กับวอร์เดนหรอกนะ ไปเวอร์ชันต่อไป ไม่ใช่ไป แต่ว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ สวัสดีครับ